ช่วงนี้จะพาไปดูการผลักดันเศรษฐกิจฐานรากอาชีพปศุสัตว์กันบ้างค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีอนุชานะคะ ได้เดินหน้าล่องใต้ถิ่นคนเลี้ยงโค ดันอาชีพปศุสัตว์ ตัวช่วยเกษตรกรให้หลุดพ้นจากความยากจน ย้ำค่ะว่าประชาชนจะมีโอกาสจับเงินล้านจากโครงการโคล้านครอบครัว ที่โรงเรียนสทิงพระวิทยาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สทน เป็นประธานเปิดงานสร้างเศรษฐกิจฐานราก สร้างชาติมั่นคง ภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายเบญจพลนาคประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเข้าร่วม รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะการผลักดันการทำปศุสัตว์เพื่อช่วยให้เกษตรกรไทยหลุดพ้นจากความยากจน ที่สำคัญคือโครงการโคล้านครอบครัวจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นทางออกให้กับเกษตรกรจากที่ไม่เคยรับเงินหลักแสนหลักล้าน ก็จะสามารถลืมตาอ้าปากได้จากการเลี้ยงโค เพราะว่าเลี้ยงง่ายทนต่อโรค ให้ผลตอบแทนสูง ภายในเวลาไม่เกิน สาม ปี หากเกษตรกรอดทนตั้งใจ เชื่อว่าสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ สามารถปลดหนี้สินได้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะรัฐบาลได้มีการอนุมัติโครงการโคล้านครอบครัวนะคะวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสในการสนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกำหนดระยะเวลา สี่ ปี เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนที่เข้าร่วมโครงการสามารถกู้ยืมเงินเป็นทุนสำหรับเลี้ยงโคครอบครัวละสองตัวสำหรับงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากสร้างชาติมั่นคงครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สี่โดยมีเป้าหมายสำคัญหลักนะคะจากสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ได้แก่จังหวัดสงขลา สตูล ตรัง พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์นำไปพัฒนาชุมชนของตนเองให้เกิดความเข้มแข็งยั่งยืน กิจกรรมมีการเสวนาโดยกองทุนหมู่บ้านต้นแบบทำแล้วทำง่าย ทำได้ไม่ยาก และโครงการประชารัฐแพคลองรี อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ที่เหล่าสมาชิกได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ศึกษาธรรมชาติตามวิถีชุมชน จนประสบความสำเร็จ และสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรม Upskill โคล้านครอบครัว จากเกษตรกรผู้เลี้ยงโค กิจกรรม Business Matching และยังมีนิทรรศการให้ความรู้ รวมถึงการออกร้านของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
คือเราคิดถึงในเรื่องของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับว่าพี่น้องคนไทยทั้งประเทศของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะครับที่ไม่เคยหลุดพ้นจากความยากจนแล้วลูกหลานไทยเราเนี่ยนะครับทำแต่แรงงานเป็นแต่แรงงานผมคิดว่าเราควรที่จะเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนบริบทของลูกหลานไทยที่สามารถร่ำรวยได้นะครับด้วยวิธีง่ายๆนะครับการเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นวิธีง่ายๆที่ไปพบกับความสำเร็จในชีวิต เราเดินหน้าแน่นอนครับเพราะว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้ผ่านคณะรัฐมนตรีมาแล้วในวงเงิน ห้าพัน ล้านนะครับโดยที่รัฐบาลซับซิไดซ์ดอกเบี้ยเนี่ยสี่ปีเนี่ยเป็นวงเงินประมาณหกร้อยล้านซึ่งใช้เงินรัฐบาลใช้เงินเพียงแค่ปีหนึ่งไม่ถึงสองร้อยล้านนะครับถือว่าเป็นเงินน้อยมากสำหรับช่วยพี่น้องประชาชนและเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนบริบทของประเทศเพื่อให้พี่น้องหลุดพ้นจากความยากจนเนี่ยเป็นแบบอย่างนะครับก็คือ หนึ่งแสน ครอบครัวของกองทุนหมู่บ้านที่สามารถที่จะมา ทำปศุสัตว์ก็คือเลี้ยงวัว นะครับหรือเลี้ยงสัตว์ที่กินเฉพาะพืช